วันนี้ ครับผมสวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ครับ เราจะอัดเพื่อลงยูทูบนะครับวันนี้ครับ เล่นสนุกมากเลยฮะแอปเปิลทองแอปเปิลทอง ไปเลยนะไปนะเราจะสอนวิธีเกมนี้กัน แค่ รู้ว่าฉันนั้นอยู่ที่ไหนเปล่า โอ้ no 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 ครับ แล้วก็มีคำพูดหลายๆอย่างที่เราจะมาฝากคุณผู้ชมนะที่โรงเรียนบ้านนะครับ เราจะมาสอนกันนะ โอ้ผมตายเมื่อกี้ ดึงดึงดึง ครับผมซื้อได้หลายตัวนะครับ แต่ผมยังไม่ซื้อว่า ผม อัดตอนนั้นคืนกันแล้ว นะ โอ้ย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  นะ นี่นะนี่นะโอ้โหสวัสดีครับผมเกียดเพิ่งผมง่วงนอนแล้ว ตุย นี่มันต้องตอนมันด้วยเอบ เอบเอบ เฮ้ยมันไม่เกิด นี่นะครับโชว์บ้านไม่ดูนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ จุ๊บ นี่ ขอจบเพียงแค่นี้ครับแล้วต่อกัน part หน้านะครับ part ที่สองแล้วนะ ครับ
เอาน้ำมิวไปโรงพยาบาลตอนไหนตอน ไปอยู่ได้ไปบ้านยายไหม
ไม่ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อกดไลค์กดแชร์ตามตามคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย
ตรวจไปทั่วดู
ฮะ
ตรวจไปแล้วค่อยไม่เสียเงินก็มีประกัน